ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มมาตามลาวพัฒนากับปู่สมหวังเนาะครับเนาะ เอางวดที่ผ่านมามึก เขาทั้งเลขวิ่งเนาะครับเนาะเขาทั้งหมดทั้งล่างปู่ให้วิ่ง2กับ7ครับผู้ใดได้ติดตามได้นั่นพ่อแต้มก็ได้เห็นนะครับเนาะ ครับเอางวดนี้ได้แต่ได้ไปเบิ่งนำกันครับ FC
แล้วแต่อากาศมันยังได้บว
ครับแล้วแต่โอกาสเราจะเน้นมา
ครับ เอาการนมัสการครับปู่
อ้าวเจริญพรเจริญพร
ครับการราชการครับมาตามลาวพัฒนา
ตาม
สาวเล่า
กัน ครับมาตามสาวลาวกัน ได้ยินว่าสาวลาวปู เข้าเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะปูเนาะ
เนี่ย 2กับ
แม่นอยู่
ครับผม
7เขาทั้งบนทั้งล่างเลขวิ่ง
แต่มันบ่ มันเบิ่น มันไหลเบิ่นเนาะ
ครับผม
ครับ
FC คันมันเบิ่นไหลก็เอา คู่เน้นนั่นเด้อสัตว์โลด
กูเรียน 27เนาะเป็น27ดีๆ
สิครับ
<laughs> 27 2ตัว
เอาพัฒนา แกล้งบ่ต้องแกล้งบ่ฝากคือสุ่มกึ่ม
ครับแกงอยู่ครับผม
นี่ ลาวพัฒนา17
ครับ วันจันทร์ที่17 ตุลาคม 2565คือเก่าล่ะปู
งวดนี้มันบ่ออกพร้อมกันกับรัฐบาลเนาะ
ครับผม
บ่ได้เฮนำกัน
บ่ได้เฮ็ดนำกันเนาะปูเนาะ กะหลังจาก
ต่อ
ผู้โชคดีหรือผู้ผิดหวังจากรัฐบาลไทยก็สิมา
มาต่อเอาเนาะ
ต่อเอา <laughs>
มาสุดเอาลาว
ครับผม
อย่าถิ่มวิ่งรูดเด้อ FC เด้อ
ครับผม
เลขมันเป่าๆโปๆอยู่คันสิเล่นเลขเป่าก็เล่นคู่เน้นนั่นล่ะเอาไปเบิ้ล สิออกคู่เน้นน่ะส่วนมาก เลขเคียงบนราง
ปูน07บ่อยู่หวยบ่นึงนี้บ่ได้นำ
รับไปใส่
เอาไป
สุพรรณ
สุพรรณบุรี
โอ้
บนล่าง
บนรางเลขเคียง
ครับ
ไปไกลจากสุพรรณ โว้คนละภาษาคือกล้าไปหากระเจ้าอะ
<laughs>
เอาไปกับอันซุมงานอัน พวกคุณเน่านี่
3กูเล่าพาไป
ครับ
เป็นงานเหมือนเขาเจ้าเลย
ไปเอาลงเย็นนั่น
โอ้เขาจะทำบุญ
ครับ
4 8 9
0 2 3 4
8 9
8 9วันนี้เลขติดหกตัวบ่ปู เลขวินเลขติดหกตัว
มันรอบนี้มันมาได้ซ้ำนี้
ครับผม วันนี้หน่อยเนาะปู
ขันมาซ้ำนี้บ่เป่า
โอ้คันมาสิบ่เป่าบ่ปู
ขันมักมาหลายๆนี่ข่อยก็ยังว่ามันเป่าขันมันมาหลายๆตัวเลขมันสิเป่าเด้อก็ยังบอก
อืม ครับผม
ถ้ามันมาซ้ำนี้
งวดนี้บ่เป่าแม่นบ่ครับปู่
บ่เป่า แล้วก็บ่เบิ่น
อืม
ก็ยังสี่บอกอยู่ว่าขันมันมาจังซี่มันส่วนมากมันสิมาเลขเบิ่นมันมากมันไปกระจัดกระจาย
ครับผม
ซุมเลขเคียง จับคู่38
ครับผม38
38 40คันศูนย์มาแตกแน่นอนนะเพราะว่าศูนย์มันเข้าหลายตัว
ครับผมอืม
มีตัวแตกหมดคันศูนย์มา
ครับผม
49แต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นนี่ล่ะ <laughs> เน้นไปแม่นตัวหนึ่ง
ครับผม
49 93
ครับผม
93แล้วก็02 02 30 30 80 80
20 30 80นะครับ งวดนี้ติดศูนย์หลายเนาะปูเนาะ
ศูนย์มาศูนย์มา แต่ว่าหังบ่เป็นตัวเก่งนะเป็นตัวสำรองนะ
อืม
ครับ
เป็นตัวบ่กล้าท่วง
ครับผม
บ่กล้า ให้ว่า เป็นหน่วยรบสนับสนุนซื่อๆบ่เป็นหน่วยเข้าหน้า
ครับผม
กองหลัง
<laughs> ของหลังเนาะปู
กองหลัง บ่กล้าเข้าทางหน้า ย่านสู่หมู่บ่ได้เลยอยู่ทางหลัง ให้ว่าเขาใกล้สิไหว้จังเข้าไปเหยียบเอานั่นน่ะ
ครับผม
เข้าหน้าบ่ได้ใจบ่ถึง ศูนย์นี่ ศูนย์สามตัว0 3 8
ครับ
เลขวิ่งกะ เลขวิ่งกับ38นี่ล่ะรูดนักๆโลด
ครับผม3กับ8นะปูเนาะ
มัน มา เบิ่นหลายรอบแล้ว
ครับผม
เที่ยวนี้เลขวิ่นหน่อยๆตัวนี้ ที่คิดว่าสิบ่เบิ่นดอก
ครับผม
คันเข้า8 9ตัวนี้มื้อใดก็มื้อนั้น วัยรุ่นสิได้จื่อไว้เลขวิ่นเขาหลายๆสิจับเลขเบิ่นให้นำจับเลขคู่ให้นำ
อืม ครับผม
ตัว อันนี้วิ่งรูดโลดเด้อนี่เด้อ
วิ่งรูด3กับ8นะปู
3 กับ8บ่มีตัวใดขึ้นนะ บ่มีตัวใดขึ้นหนักขึ้นหน้าขึ้นหลังอ่อนทอกันเลย
ครับ ครับผม
3กับ8นี่ บนล่างซัดให้ จังไปเลย
ครับผม
ตัวร่อง3 9ร่อง93
ต้อง93
ตัวกัน30
แสดงว่าซ้ำนี่แห้งเนาะปู
แห้งแห้ง
ครับ
ผู้อดจะได้อดบ่เข้าเล่นเข้าเล่นยามใดมันหลุดคันบ่เข้าเล่นผล FC เพิ่นได้อยู่
อืมครับผม
คันเข้าไปเพิ่นบ่เป็นท่าบ่คือรัฐบาล ลาวก็เข้าไปได้หลายเที่ยอยู่ดอกว่า
เอาครับ FC ครับผม
ให้ลูกหลานเข้าไปเอา
ลาวพัฒนาของปูกันนะครับ ประจำวันที่17คือวันจันทร์ที่17ตุลาคม นะครับผม บนล่างเลขติดเลขเคียง0 2 3 4 8 9งวดนี้มี6ตัว ปูว่าคันมีหน่อยปานนี้บ่เบิ้ลนำมาชมเนาะงวดนี้จะไม่มีเบิ้ลก็มีจับคู่38 40 49ครับผม93 02 03 80ครับผม
เอาเลขบ่แม่นตั้งจับนำ ชื่อหนองบัวลำภูนี่มันตั้งมาเด้เลขตัวนี้
โอ้ตั้งมาสิปู
มันมาจังซี่
ครับ
ข้างบนน้องปูเรียกอหย่างปู
เลข38อันนี้
โอ้เรียกกัน
38
มันดังบ่แม่นเลข
โอ้ยมันคนละอย่างกัน
ครับผม
รัฐบาลได้มันคนละ
เนาะปูเนาะ
ครับผม
อย่าง
อันนี้มันเรียกเหล้าเนาะ
อันนี้มันเลขเล่านะปูเนาะ เอาส่วนเลข
มันมาจังซี่
3ตัวกับ038ได้พี่น้องผู้ชม
มันมา 3รอบ4รอบของมัน
ครับ
วิ่งรูดบนล่าง
ก็เลยได้เอามัน
3กับ 8ได้พี่น้อง
ครับ
FC 3กับ8วิ่งรูดถ้าใครชอบ3ก็เอา3ถ้าใครชอบ8ก็เอา8นะครับผมนี่คือลาวพัฒนา ปู
คิดว่ามันสิแจกคักเองไปมีเงินเท่าใดก็ทุ่มเลย
ครับ
ครับ
รูด
38ตีครับปู
รูดก็รูดหนักๆไปเลย
ครับผม อาจจะ
มันคล้องไปหมดได้3 กับ
ครับผม
ครับ
8คล้องไว้หลายตัวคล้องไว้3คล้องไว้3ประตู
ครับผม จัดหนักๆแล้วนะปูเนาะเลข 38 83
จัดหนักๆรูดหนักๆโลดนะ ตัวตรงๆตัวนี้ก็รูดหนักๆ
ครับผม
จับหนักๆเลย
เอาส่วนตัวร่องก็คือ93กับ30เนาะปูเนาะ
นั่น
วิ่งรูด8 3กับ8 8กับ3นะพี่น้องเนาะมากอดคอกันมาได้ท่านผู้ชมเนาะกอดคอกันมาได้
อ้าว
3กับ8
FC ลางคนบ่แน่ใจ โทรมาอีกดิครับ
ครับผม
เอาสิอัดแล้ว <laughs> ขึ้น
ครับ
อัดเลยซั่นดอกว่ารูดอย่างเดียวรูดให้หนักๆเด้อซั่นดอกตัวอื่นก็บ่ทันเอารูดตัวได้รูดตัวกลมมันล่ะซั่นดอก
ครับผม ครับผม
เกือบได้มัน ออกมาแล้วโอ้ได้อยู่ปูได้บาดนี้
ครับก็
จับมันบ่แน่ใจนะ
มีแค่นี้นะครับปูเนาะ
มีทำนี่ล่ะ
ครับผมขอกลับขอบคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะ
ให้กันต่อว่า
แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อนี่คือลาวพัฒนาของปู่สมหวังเนาะครับเนาะ
เลขวิ่ง บนล่างกัน วันนี้จะ ไปกันหรือไม่ ติดตามครับผม
ก็เลขติดบนล่างปูมี0มี2มี3มี4มี8มี9เนาะครับเนาะจับคู่38 40 49 93 02 30 80เลข3ตัวปูก็จับให้คู่หนึ่งเนาะครับเนาะ038วิ่งรูด3กับ8นี่ครับ FC เลขวิ่งเลขรูดของปูเข้าตลอดเนาะครับช่วงนี้เนาะ ครับแต่ว่าส่วนตัวเน้นก็มี38ตัวรองก็93กับ30นะครับ FC เอา จับไปเบิ่งนะครับเด้อมักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ FC เนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้โชคให้มันกันได้ครับเด้อวันที่17ตุลาคมนี้ หลังหวยไทยเฮาออกแล้วเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ไว้พอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม